ดูดเบาๆครับตัวนี้ โอ้ติดหญ้าแล้ว โอ้ไซส์ไม่เล็กครับ ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์เลย ดูดจุกเบาๆนะครับ นี่ฮะ โคราชา S2 นะ สี ส้มตัวเดิมนะครับ ใสสวยอยู่ ก็เป็นร่องป่ายูคานะครับ หมายบังคับ ตีเคาะๆไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็โดน ใช้ได้ผลดีครับผมใบสปินใบเคาะใบคู่นะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ดัดองศา ไม่เหมือนใบตลาดทั่วไปนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับผมโคราชา S2 โอเคลุยต่อครับแต้มที่4แล้ว กัดแล้วสวนเลยอ่ะ โอ้ยังเต็มคำ แต้มที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย กบยาง S2 นะครับตัวเดิม ไซส์ก็ <coughs> ประมาณนี้ครับ กัดอยู่ริมๆชายๆนะครับชายๆล่องยูคานะ วันนี้มาตีปลาล่องยูคา นี่ฮะ ช่อนไซส์ พอได้อยู่ ตำแดดเดียวอร่อย ตำพริกตำป่นก็แซ่บครับ นี่ โคราชา S2 นะครับสีส้ม ก็ใช้ได้ผลดีครับเสียงใบสปินเคาะกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ตีไปไม่กี่ไม้รู้เรื่องเลย โอเคครับผมฝากไปด้วยนะ โคราชา S2 ครับผม ลุยต่อครับ